ปื้ยพี่น้อง หาเห็ดเผาะครับ อยู่นามันม่าน
โอ้ย
นะ
นี่พี่น้อง
นี่ครับ บ่ต้องท่าไปหาช่วงยามมันออกแรกๆ ก็ได้ครับ ก็ได้กินคือกันครับ
โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง เบิ่งเอา
โอ้ย
โอ้ย ขาดครับพี่น้อง
มันบ่เห็นมันเนาะ นั่นน่ะ
สวยอีกแล้วพี่น้อง
มันบ่เห็นมัน นี่ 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 นี่
อื้อหือ
อือ
เอาไหม
ก็เลย
บุ้ย พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง อุ้ย หน่วยนี้ อุ้ย เนาะ อุ้ย สามหน่วยพี่น้อง
พี่น้อง
อุ้ย คัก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 พี่น้อง
พี่น้อง นี่ นี่ นี่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย มันจะดอกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง พี่ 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 อีกครับ โอ้ย อู้ย ลูกนี่ โอ้ย คักคักคักพี่น้อง
พี่ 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 พี่น้อง แตกยุ่งยุ่งยุ่งเนี่ย
โอ้ย หญ้าบังครับพี่น้อง หญ้าบัง
โอ้ย
ถึกแสงเลยครับ มันบ่เห็นครับ ขอโทษนำครับ อุ้ย
อุ้ย เอาขอแล้ว เอาไหม
อุ้ย ขี้กระเดียน
ไล่ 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 แล้ว แล้ว
ขี้กระเดียน
แล้ว
เอา โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผาะหนังครับ เบิ่งดู
ฮะ
อุ้ย อุ้ย นี่ครับพี่ พี่ พี่ พี่
นี่เด้สัน บ่เบิ่ง บ่เคลียร์เบิ่ง
พี่อ่ะ โอ้ เบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ ได้คือเก่า เห็ดกันเลย
นี่ดิ
เอา ทับเบิด
นี่ดิ ยังเห็นติ๊ก เห็ดเผาะหนังนี่นี่
ครับ ดูพี่น้องคุณน่ะ เก็บดู
เยี่ย
ปื้ยพี่น้อง
โอ้ย
ใหญ่กว่านิ้วโป้งนะ
ลูกปิงปองฮะ ลูกปิงปอง
บู๊ย คัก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 พี่น้อง
คัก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  เบิดละ